ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ฝ่ายตรงข้ามได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของพี่หนิงกับพี่จินพูดในทำนองอีกคนละแง่หนึ่งเลยครับรู้สึกได้ยินข่าวได้ดูแถลงข่าวเขายังครับ
เอ่อพูด ขอถามคำถามแบบ
อ๋ออ่ะอย่างเช่นเขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องว่าคำว่าที่รักคนไทยเขาพูดว่าอย่างไงอะไรเงี้ยพูดกันคนละอย่างอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่หนิงสื่อสารเข้าใจผิด
คนที่แปลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เอาเอาอย่างนี้แล้วกันคือจริงๆเนี่ยวันนี้เนี่ยหนิงแถลงมันเป็นงานของดรจ้าดนะหนิงก็ยังงงว่าทุกคนมากันได้ยังไงก็ยังงงเหมือนกันเพราะนี่จริงนัดฝ่ายการตลาดเพื่องงมากเลย เรื่องจริงๆมันก็จบไปตั้งแต่วันที่หนิงแถลงข่าวแล้วนะคะ ถามหนิงว่า เออจริงๆมันก็ไม่มีอะไรต้องชี้แจงแล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของหนิงเองเนี่ยต้องบอกว่าหนิงชี้แจงไปหมดแล้ว คือในเรื่องของ อะไรนะที่พี่ๆสงสัย คันนี้ที่รัก
เรื่องข้อความที่แปลด้วย
ประชาชนคนให้ประชาชนเป็นคนแปลดีกว่าให้คนส่วนใหญ่เป็นคนตัดสินดีกว่าว่าที่หนิงแปลเนี่ย แล้ว บวกกับข้อความอื่นๆหนิงแปลผิดหรือเปล่าให้อย่างที่เขาบอกว่าจะให้นักภาษาศาสตร์แปลก็ให้นักภาษาศาสตร์นั่นแหละแปลแปลทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วแล้วมันผิดหรือเปล่าอย่างนั้นดีกว่าเออเพราะจริงๆในส่วนของหนิงมัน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 พูดเคลียร์แล้วก็พูดจบไปแล้ว
แล้วพี่หนิงได้ฟังที่คนนั้นเขาออกมาแถลงข่าวทั้งหมดหรือเปล่าคะพี่
ได้ฟังทั้งหมดไหมเอาจริงๆป่ะคะไม่ได้ฟังค่ะเพราะว่าไม่ได้ใส่ใจแล้วอะค่ะแล้วก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาเรื่องของเขาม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 าเป็นเรื่องแบบที่สำคัญนะเพราะว่าอย่างที่บอกวันเนี้ย เป็นวันที่หนิงตั้งใจทำงานเป็นวันที่จะต้องเปิดตัวสินค้าใหม่ของดรจ้าแถลงข่าวไตรมาสใหม่ซึ่งนักนักการตลาดนักนักข่าวสายการตลาดมาแต่ปรากฏว่าบันเทิงมาก่อนเต็มไปหมดเลยค่ะเออ
แล้วพี่หนิงพอจะทราบไหมครับว่าที่เขาตั้งโต๊ะแถลงข่าวเอ้ยตั้งโต๊ะแถลงข่าวที่เขาตั้งโต๊ะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ทราบวันไหมครับที่เขาจะแถลงเรารู้มาก่อนล่วงหน้าไหมครับ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบคือรู้เนี่ยก็คือรู้พร้อมๆพี่ๆนักข่าวเพราะพี่ๆก็จะหลายๆคนก็จะโทรมาวันนี้มีแถลงข่าวมาสัมภาษณ์หนิงว่าหนิงรู้สึกยังไงแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นที่หลายๆคนโทรมาสัมภาษณ์หนิงหนิงก็ปฏิเสธการการให้สัมภาษณ์ตั้งแต่วันนั้นเลยเพราะว่าพี่ๆนักข่าวโทรหาหนิงกันตั้งแต่ ช่วงสิบโมงแล้วว่าวันนี้นะเอ่อ ผู้หญิงคนนั้นจะแถลงข่าวแล้วเนี่ยคุณหนิงรู้สึกยังไงบ้างโทรมาเยอะมากหนิงก็บอกว่าอืมไม่ไม่อะไรก็คือเป็นเรื่องของเขาจนกระทั่งวันนี้หนิงมีงานของหนิงแล้วก็พี่ๆก็ตามกันมาค่ะ
เหมือนดูฝั่งนู้นพอออกมาแถลงแล้วเหมือนไม่จบไหมพี่หนิงอะไรเงี้ยค่ะแทนที่เขาจะเงียบไปอะไรเงี้ยค่ะพี่มีทนงทนายมีอะไรเงี้ยออกมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม จริงๆอันนี้หนิงก็ไม่รู้ว่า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 เขาต้องการอะไรอะนะว่าว่าเขาจะออกมาพูดเพื่อต้องการอะไรในส่วนของหนิงหนิงก็บอกแล้วว่าหลักฐานของหนิงมันมันมันก็ชัดเจนมันก็ชัดเจนจริงๆอะคือหนิงว่าอยู่เฉยๆเงียบๆดีกว่าอะไรเงี้ยคืออย่างที่บอกแล้วค่ะว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยคือข้อมูลข้อความอะไรก็แล้วแต่มันต้องแปลไล่ตั้งแต่ต้นจนจบใช่ป่ะเพราะแปลไล่ตั้งแต่ต้นจนจบคำว่า honey I miss you อะไรเงี้ยมันแปลชัดเจนหนิงว่าอย่าเอาที่หนิงเป็นคนตัดสินว่าหนิงแปลผิดหรือคนเดียวดีกว่าคือหนิงว่าหนิงแปลไม่ผิดให้ให้ทุกคนประชาชน ในประเทศไทย นะคะให้พี่ๆนักข่าวทุกคนแปลพี่ๆคิดว่าความหมายเป็นยังไงล่ะอ่ะหนิงถามกับทุกคนในที่นี้คิดว่าความหมายเป็นยังไงอะคะ
เออ อืม
ช่วยตอบหนิงหน่อยดิหนิงหนิงบอกว่าหนิงหนิงตอบพวกพี่มาเยอะแล้วอะเออพี่ๆคิดว่ามันคือแปลว่าอะไร ใช่ป่ะแล้วประชาชนคิดว่ามันแปลว่าอะไร
อืมเรื่อง
เหมือนทางอ่ะเหมือนทางนู้นเขาออกมาแถลงข่าวเหมือนกับว่าทางทนายบอกว่าอยากให้ทางคุณจินอะไรเงี้ยค่ะเหมือนออกมาบอกว่าเคลียร์ว่าทางไม่มี
เออ
เออ
อะไรออกมาชี้แจงให้แบบเป็นกลางกว่านี้เหมือนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมก็คุณ คุณจินก็ออกมาเคลียร์แล้วคุณจินออกมาเคลียร์ต้องบอกว่าเอาหนิงพูดไปเดี๋ยวก็มาหาว่าหนิงเข้าข้างสามีตัวเองอีกซึ่งถ้าสมมติว่าไปดูภาพ
เออ
ที่เป็นคลิปแถลงข่าวของหนิงเต็มๆอะนะคะคุณจินก็เคลียร์แล้วแล้วเคลียร์ว่าตัวเองเป็นคนทำผิดแล้วตัวเองก็ยอมรับผิดทั้งหมดแล้วคุณจินก็ได้ขอโทษผ่านสื่อไปแล้วให้ไปดูใหม่ดีๆแล้วดูตรงเนี้ยชัดเจนคือคุณจินไม่ได้ออกมาแก้ตัวเลยแม้แต่นิดเดียวถูกต้องไหมคะคุณจินออกมายอมรับผิดขอโทษแล้วก็จะทำทุกอย่างให้ดีเริ่มใหม่กับครอบครัวให้ดี นะคะเออ
แล้วกับกรณีที่ น้ำหวานบอกว่า
ค่ะ
พี่หนิงเข้าใจผิดเรื่องที่เขาจับมือกันหาว่าพี่
รูปผมอะไรอย่างเงี้ย
เออ เป็นการเข้าใจผิดอะไรเงี้ย
อืม
เออเป็นคนอื่นหรือเปล่า
เขาหาว่าพี่หนิงประมาณว่าโง่อะไรเงี้ย
หมายถึงหนิงโง่
ไม่ไม่ค่ะ
หนิงมั่ว
เออ
อ๋อก็อืมอันนี้มันเป็นส่วนของเขาคือหนิงพูดออกสื่อเยอะแยะขนาดเนี้ยแล้วหนิงก็พูดด้วยด้วยที่หนิงไม่ต้อง ไม่ต้องมีทนายมานั่ง
ครับ
ไม่ต้องมีสคริปต์มาวาง เออนะพูดได้ได้ได้แบบถามอะไรมาหนิงก็ยังตอบทุกอย่างเหมือนเดิมคือไม่ใช่ไม่ได้ไม่ถามแล้วแล้วหนิงตอบวนอยู่ในอ่างอะความจริงมันก็คือความจริงไม่ต้องไปแบบว่าเอา detail เล็กๆว่าแบบเอ้ยจุดนี้จุดนี้อะไรเงี้ยเอาภาพรวมทั้งหมดว่าทั้งหมดในเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคืออะไรความจริงคืออะไรแล้วเรื่องมันก็สัมภาษณ์ไปแล้วแล้วมันจบที่ตรงไหน
อืมอย่างหลังๆวันนั้นที่แถลงอะค่ะ
อืม ค่ะ
เออทางกลุ่มเนี้ยต้องการจะแถลงจบจริงแต่เหมือน การกระทำใช่ในส่วนของการโพสต์ขึ้นอินสตาแกรมอะค่ะเหมือนแบบต้องการโพสต์แล้วให้คน
จ้ะ เออ คือต้องบอกว่าในส่วนของการโพสต์ Instagram เนี่ยนะคะต้องบอกว่า
มาแบบมาอัปเดตต่อ
ให้ตายเถอะไม่มีเจตนาจะไปกล่าวพาดพิงอะไรถึงใครใดๆทั้งสิ้นวันนั้นเนี่ยจัดงานอยู่ที่ร้านเนี่ยเหมือนกันเป็นงานวันเกิดของเพื่อนแล้วแล้วทุกคนมาเนี่ยทุกคนก็จะได้ป้ายกันคนละหนึ่งอัน นึกออกไหมคะคือทุกคนจะมีของขวัญและทุกคนก็จะมีป้ายคนละหนึ่งอันอยู่ในมือสำหรับเอาไว้ถ่ายรูปเล่นและขำๆ
ครับ
หนิงก็ได้ป้ายมาหนึ่งอันเหมือนเช่นกันก็คือได้คำว่าสวยศัลยกรรม จบป่ะมันเขาเขียนว่าสวยใสไร้ศัลยกรรมจบป่ะคือในอินสตาแกรมหนิงก็ยังมี แล้วหนิงก็ถือป้ายอันนั้นน่ะถ่ายรูปเฉยๆแต่มันบังเอิญว่าคนอื่นที่เขาได้ป้ายอื่นนะคะแล้วมาถ่ายรวมๆกันเขาก็เลยคิดว่าหนิงเนี่ย ไปว่าทางเขาแล้วหนิงก็เห็นแล้วแหละว่ารูปเนี่ยมันเป็นประเด็นพอรู้ว่ามันเป็นประเด็นหนิงก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวกับใครหนิงก็ลบทิ้งออกแต่หนิงสามารถยืนยันได้ว่าไอ้รูปถ้าไปดูในอินสตาแกรมหนิงอาจจะเห็นเพราะหนิงจะได้ป้ายคำว่าสวยใส ไร้ศัลยกรรมจบป่ะแต่หนิงอะดันปิดคำว่าไลค์ไปแล้วก็เขียนว่าจบป่ะก็เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าก็ฉันทำทำอ่ะฉันจบป่ะก็คือขำๆแล้วป้ายนั้นเป็นป้ายที่หนิงเขียนคำว่าจบป่ะแล้วก็ถ่ายกับคนอื่นๆที่เขาได้ป้ายอื่นซึ่งต้องบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับหนิงแต่มันดันมาเป็นประเด็นเพราะกลายเป็นว่าตอนนี้คือ เหมือนไอ้ประเด็นอินสตาแกรมนี่ก็ไม่จบสักทีนึงว่าเพราะอะไร
เขาบอกว่าเหมือนแบบโพสต์แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์เรื่อยๆเรื่อยๆเป็นแบบกลายเป็นแบบ
จริงๆอันนี้หนิงต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะคะว่าถ้าเป็นอินสตาแกรมหนิงเองหรือถ้าหนิงจะโพสต์อะไรก็แล้วแต่หนิงจะโพสต์ผ่าน ไอ จี หนิงเองซึ่งเป็น ไอ จี ที่ระบุความเป็นตัวตนว่านี่คือหนิง ปณิตาโพสต์ไม่มีจะต้องไปลอบกัดหรือไปทำอะไรใครแต่ตอนนี้มันดันมี ไอ จี ที่เป็น ไอ จี ทำรูปน้องนิรินทร์
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PRvariety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว